ธรรมะต่อไปนี้ที่เราจะศึกษาอยู่นี่ไม่ใช่เป็นธรรมะที่งอกขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่เป็นธรรมะที่เรา เขียนขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ธรรมะที่เราสอนกันโดยที่ คิดเองพูดเองเออเองแต่กำลังจะบอกว่าธรรมะของเราที่จะรวบยอดทั้งหมดต่อไปนี้ยืนอยู่บนพื้นฐานของหลักปฏิจจสมุปบาทนี่อันเป็นทางที่สุดของการศึกษาธรรม เขากำลังจะบอกว่าธรรมะต่อไปนี้ที่จะรวบรวมเรียบเรียงเนี่ยสุดท้ายมามันจะตอบโจทย์หลักปฏิจจสมุปบาทที่มันอยู่ต่อหน้าโยมนี่เลย อันนี้เป็นที่ยอมรับกันในระดับจิตวิญญาณและเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง เพราะมีอวิชชาจึงมีสังขารทุกวันนี้โยมนี่ธรรมะทั้งหมดที่เราจะศึกษาเรียนรู้อยู่เอาไปดับตัวเดียวนี่เลยอวิชชาคือความไม่รู้ เราไม่รู้อะไรรู้ไหมโยมไม่รู้ว่าเรามาจากไหน เราไม่รู้ว่าเรามาทำอะไร เราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม เราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหน เราไม่รู้ว่าการจะทำให้จิตตื่นรู้นี้มันเป็นอย่างไร เราไม่รู้ว่าการเข้าถึงกระแสธรรมกระแสนิพพานเป็นยังไง เราไม่รู้ว่าการใช้กระแสธรรมเป็นตัวร้อยลัดกระแสจิตและกระแสญาณเป็นยังไงมันคืออวิชชาทั้งนั้นเลย ดังนั้นไอ้ความไม่รู้ตัวนี้มันจึงก่อเกิดให้มีสังขาร มีสังขารจึงมีวิญญาณมีวิญญาณจึงมีนามรูปมีนามรูปจึงเป็นสายายตนะ ไอตัวสายตนะจึงมีผัสสะผัสสะจึงมีเวทนาเวทนาจึงมีตัณหาตัณหาจึงมีอุปทานอุปทานจึงมีภพ ไอ้คำว่าทำไมจึงมีภพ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 เนี่ยก็เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะทวนธรรมะขึ้นไป มีภพจึงมีชาติ สุดท้ายมาชาติจึงเป็นปัจจัยให้เกิดเนี่ยดังนั้นเนี่ยโยมความโศกความก้ำควรทุกข์โทมนัสความคับแค้นใจมีพร้อมความเกิดแห่งกองทุกข์ทั้งปวงจึงมีดังนั้น เราจะมาอธิบายเหตุผลซึ่งตรงนี้มันเป็นหลักแต่ธรรมะที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาความจริงมันมาตอบโจทย์ตัวนี้คือการที่จะเรียนธรรมะย้อนขึ้นมาย้อนขึ้นมาย้อนขึ้นมาจนให้เป็นเหตุปัจจัยให้ดับได้ตัวนี้ตัวเดียวเลยโยมอวิชชาบะฮู ถามว่าทำไมต้องมีเจโต ก็เจโตมันเกิดอวิชชาก็ดับ ทำไมต้องจัดระดับชั้นกรรมถ้าไม่จัดระดับชั้นกรรม จะมีอะไรเป็นตัวช่วยจิตของเราบ้างผู้ช่วยจิตของเราคืออะไร ทุกวันนี้ชีวิตโยมไม่มีตัวช่วยโยมจึงลำบากแต่วันไหนโยมมีตัวช่วยโยมสบายเลยเห็นไหม โยมสบายนั้นตัวช่วยของจิตของเราคือเจโตในการช่วยจัดลำดับชั้นจิตเพื่ออะไรเพื่อให้เราเป็นคนที่มีวิชา ไม่ใช่อวิชชา วิชามี8อวิชชาก็มี8วิชาก็มี8ทุกวันนี้ที่เรานิพพานไม่ได้เพราะเราหมดรู้วันนี้ ง่ายๆเลยโยมอวิชชา8ไม่ได้มีคำว่า มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเนี่ยอวิชชา บ่ฮู้มรรค8ฮู้กับมรรคอะหยังมรรคก๋วยเตี๋ยว มรรคชาบู มรรคอะไรพวกนี้รู้หมดแต่ว่ามรรค8นี่อย่างพอโอ้ว่าอาจารย์อย่างกับบ่ฮู้เนี่ย เห็นไหม ไม่รู้ทางดับทุกข์ง่ายๆที่เราภาพสรุปให้ฟังเมื่อกี้ อันนี้มันเป็นภาษาธรรมที่ยาก แต่ภาษาธรรมที่ง่ายที่เราภาพเอามาแปลงแล้วอธิบายให้โยมฟังก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเรามาจากไหน เราไม่รู้ว่าเรากำลังมาทำอะไร เราไม่รู้ว่าเราจะพัฒนาจิตของเราให้เป็นจิตที่ตื่นรู้มีพลังได้อย่างไรธรรมะที่โยมเรียนไปทั้งหมดเนี่ยอาตมาภาพแปลงจากภาษาธรรมให้เป็นภาษาคนที่ง่ายๆที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปเกิดกระบวนการอะไรอีกแล้ว นะอันนี้คืออวิชชาเลยไม่รู้ความดับทุกข์ ทุกวันนี้ไม่ต้องพูดความดับทุกข์ในระดับปรมัตถ์นะ การดับทุกข์ในระดับการดำเนินชีวิตยังดับไม่ได้เลย การดับทุกข์เช่นว่าลูกไม่อยู่ในโอวาทคำสอนสามีไม่ดีภรรยาไม่ดีอยู่กับคนที่เราไม่ค่อยชอบทำยังไง ดับทุกข์ในระดับของการดำเนินชีวิตนี่เรายังบางคนเนี่ยยังไม่เคยพัฒนาจิตในเรื่องของการดับทุกข์ที่เป็นระดับจิตวิญญาณเลยแต่แก้ปัญหาดับทุกข์แค่ทางโลกอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วมันก็จะเข้าสู่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ โยมมันจะเข้าสู่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ดังนั้นในท้ายที่สุดคนกลุ่มนี้รู้ว่าจิตมีจริงรู้ว่าสวรรค์มีจริงรู้ว่านิพพานมีจริงแต่คนกลุ่มนี้จะไม่สามารถแตะระดับนิพพานได้และจะไม่เคยไปเช่นวันนี้เราเชื่อมั่นว่ากรุงเทพมีจริงแต่เราไม่เคยทำตัวเองให้ไปถึงกรุงเทพเลยเพราะอะไรเราบอกกับตัวเองเสมอว่าพระอาจารย์โยมบ่มีสตังค์ซื้อตั๋วพระอาจารย์โยมต้องเลี้ยงลูกพระอาจารย์โยมต้องทำงานพระอาจารย์โยมมีหน้าที่วุ่นวายไปหมดแต่ความจริงอะโยมถ้าโยมเอาจริงๆอะโยมจะไปกรุงเทพจริงๆอะมันไปได้มันเหมือนกันเงื่อนไขชีวิตอะรู้ว่านิพพานมีจริงไหมรู้เชื่อไหมเชื่อกระแสญาณมีไหมมีเชื่อไหมเชื่อหมดธรรมะเนี่ย แต่โยมไม่เกิดกระบวนการเชื่อมโยงธรรม ที่เราจะทำตอนนี้คือกระบวนการของการเชื่อมโยงธรรมตอนนี้ถามว่า มารอยู่ตรงไหนของกระบวนการตั้งแต่จิตถึงนิพพาน ตอนนี้นิพพานคือกรุงเทพนะจิตคือเชียงใหม่นะตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าจากจิตไปนิพพานไปยังไงอันนี้คืออวิชชา8เป็นที่มา เป็นจุดเริ่มต้นเลย อวิชชาเนี่ย8ข้อ นี่ข้อที่8ง่ายสุดไม่รู้กระบวนการทำที่อาศัยเกิดขึ้นกันบางคนเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยกำลังรู้วันเนี้ย 8 ข้อเนี่ยตอนนี้เราเหลือ7แล้วนะ เราเหลือ7แล้วนะไม่รู้กระบวนการว่าเรามีภพมีชาติได้ยังไง วันนี้เรารู้แล้วนะกระบวนการของมัน เรารู้แล้วเหลือ7ข้อไปดู มรรค8รู้หรือยังมรรค8โยม คำพูดง่ายๆของครูบาอาจารย์นะที่บอกว่ามึงรู้ไหมมึงตายไปแล้วถ้ามึงไม่รู้จักกฎไตรลักษณ์เขาจะให้มึงไปอีกทางหนึ่งแต่ถ้ามึงรู้จักกฎไตรลักษณ์เนี่ยเขาจะให้มึงไปอีกทางหนึ่งครูบาอาจารย์ท่านสอน บางคนก็บอกว่าพระอาจารย์กฎไตรลักษณ์คืออะไรก็เอาตัวเองไปจำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโยมเชื่อไหมโยมนั่งท่องอย่างเงี้ยก่อนตายเนี่ยโยมก็จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรอก การท่องจำคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาทำไมเราถึงจะจำมันไม่ได้เพราะอะไรโยมถ้าจิตผ่านภวังค์นะมันไปไม่ได้แล้วมันไม่มีแล้วถ้าจิตผ่านภวังค์ไปแล้วเนี่ยโอกาสที่ตัวรู้มันจะหายเนี่ยมันมี ขนาดเรื่องของเมื่อวานเนี่ยจิตมันรับไปแล้วอ่ะมันผ่านภวังค์ไปแล้วอ่ะโยมไม่แปลกเลยคนบางคนเนี่ยธรรมะมันโผล่ขึ้นมาต้องรีบเขียนนะรอว่าพรุ่งนี้ค่อยเขียนหลับสักตื่นก่อนนี่นะดีบัดดีตื่นขึ้นมาภวังค์มันเกิดแล้วเนี่ยไอ้ปัญญาที่มีมันหายหมดเลยนะ คนบางคนนั่งสมาธิภาวนาอยู่จิตมันจะลำดับธรรมอ่ะพอจิตพอบอกโอ้เดี๋ยวแป๊บก่อนเดี๋ยวลงไปก่อนนี้นะไปงีบสักตื่นขึ้นมาตื่นว่าหายหมดแล้วภวังค์มันเกิดภวังค์มันเกิดไอ้ตัวรู้ที่เกิดมหาศาล มันบ่มีแล้ว ทำไมเราถึง ลืมว่า 2-3 วันก่อนกินอะไรถ้าเราไม่ลืมก็คือเราบันทึกไว้หรือถ่ายรูปไว้แค่นั้นเองแต่ถ้าโดยธรรมชาติของจิตเนี่ย ไม่จำไม่แปลกเลยยิ่งโยมเข้าสู่ภวังค์ที่มันลึกเรื่องของการเปลี่ยนภพภูมิเนี่ยมันยิ่งจำมาได้แต่คำพูดของครูบาอาจารย์ที่บอกว่าถ้าเธอรู้จักกฎไตรลักษณ์คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคนกลุ่มนั้นคือกลุ่มคนที่ พิจารณาทุกอย่างเป็นวิปัสสนาไม่ติดอะไรเลยอะมองสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมองทุกสภาวะยังเป็นของจริง เมื่อคืนอาตมาภาพไปเทศงานศพ ภาพพูดเรื่องความสำคัญของลมหายใจคุณโยมลมหายใจสำคัญตั้งแต่เกิดตั้งแต่การดำเนินชีวิตอยู่ตั้งแต่ตาย วันไหนที่โยมไม่หายใจอ่ะเป็นอดีตทันทีนะ วันนี้เจ้าอาวาสไม่หายใจเป็นอดีตเจ้าอาวาสทันทีนะโยมทรัพย์สินเงินทอง ในธนาคารที่บ้านลองไม่หายใจดูสิเป็นอดีตทันทีนะแม้แต่ลมหายใจยังจะนำพาเราบรรลุมรรคผลนิพพานก็คือการตามดูลมหายใจเนี่ยวันไหนที่เวทนามันเกิดจิตมันฟุ้งโยมทำหน้าที่อย่างเดียวเลยตามดูลมหายใจอย่างเดียวเพราะตั้งแต่หัวจรดเท้าสิ่งที่ไม่หลอกเราเลยมีอยู่อย่างเดียวคือลมหายใจเพราะมันมีแต่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเท่านั้น กำหนดเวทนาไม่ได้ไปดูลมหายใจมันเข้าและออกเข้าและออกเข้าและออกรู้ว่าเข้าหลักการดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกมันคืออานาปานสติซึ่งเป็นจุดรวบยอดของพระพุทธเจ้าจบสมบูรณ์แล้วโยม อวิชชา8มันมีข้อไหนไหมที่บอกว่าให้เราต้องเหาะเหินเดินอากาศได้ไม่มีนะ แต่ละอย่างเนี่ยอยู่ในจิตหมดเลยเนี่ย ไม่รู้เหตุที่เกิดแดนที่เกิดของทุกข์ความทุกข์เกิดจากไหนอย่างนี้ความทุกข์มันเกิดจากไหนตกลงคำถามง่ายที่สุดเนี่ยลองตอบให้เข้าใจแบบไม่ต้องมีหลักการมากนะอันนี้คือคำถามที่ง่ายสุดเลยนะความทุกข์มันเกิดจากอะไร พระเจ้าถึงบอกอ่ะการพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ การได้มาแล้วบ่ถูกใจก็เป็นทุกข์นะโยม ทุกข์นี่มันเกิดขึ้นมาตลอดอาภาพไหว้พระสวดมนต์เนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยทำวัดสวดมนต์เย็นโอ้ก่อนหน้านั้นนี่คนใกล้ตัวก็ป่วยบ้างทุกสิ่งทุกอย่างบ้างได้มาไหว้พระสวดมนต์แปลอยู่บทหนึ่ง จนทำให้เราเกิดความเข้าใจ แล้วแต่ว่าใครจะไปตกผลึกตรงไหนนะแต่มาภาพไปสวดอยู่วักหนึ่งก็บอกว่าคนทุกคนจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ได้ฟังคำนี้แล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่มันกังวลอยู่เนี่ย มันดับได้เพราะคำพูดนี้เลยว่าในท้ายที่สุดจริงๆแล้วเราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจมันเป็นกฎตายตัวอย่างหนึ่งของมนุษย์